มาทำงานตัวนี้นะคะ พูดจาทักทายกันแต่ละวันก็ได้มาทักทายกันเห็นหน้ากันนะคะเห็นหน้ากันผ่านโทรแวะมาให้กำลังใจแม่ครูทุกครั้งนะคะที่แม่ครูขึ้นค่ะขอบคุณมากมายเลยค่ะ เปิดตาไว้นะคะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ น้องสุรดาเปิดตาไว้ให้แม่ครูค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ เปิดตั้งใจพูดคุยกันค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามาไลฟ์สดอย่างนี้เวลาก็จะเพิ่มค่ะ วิงเวียนนะคะ เราดื่มมะนาวเข้าไปดื่มทุกวันจะดีมากแล้วก็มีวิตามินซีด้วยค่ะมีวิ ที่อยู่ใกล้ตัวเราให้พี่น้องรู้จักค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นสมุนไพรใกล้ตัวเราซึ่ง บางคนก็ปลูกไว้ทางหลังบ้านสวนหลังบ้านนะคะไว้กินกับ ตอนนี้ ครูกำลังพูดถึงหอมหัวใหญ่นะคะสมุนไพร ใกล้ ปั่นแล้วนะคะปั่นแล้วเราก็แยกน้ำมันออกแล้วก็เอาน้ำเชื่อม หรือน้ำผึ้งตามที่เราชอบดื่มเทลงไปแล้วก็ดื่ม เป็นแรงสนับสนุนให้ให้ครูนี่สู้ต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ นะคะทีของ ของครูมันก็น้อยอยู่ก็เลยมาทักทายพี่น้อง เพิ่มนาทีค่ะ ตะไคร้มันก็ มีประโยชน์ สรรพคุณ มี สรรพคุณต่อร่างกายของเราค่ะตะไคร้ ไปรับจ้าง ไปรับจ้างก็ได้เงินดีพี่น้องขามัดละสามบาทมัดละสามบาทน่ะมันจะมีอยู่เลยแม่ครูก็รับโทรศัพท์อยู่ก็ตอนนี้ก็ดำเนินการต่อค่ะพี่น้องขา นะคะชุมชนของเฮาอยู่กับระบบของมันหรือเปล่าไม่รู้เนาะค่ะพี่น้องขาของเอ่อพี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่น้องเป็นคือของแม่ครูบ่ค่ะค่ะ สมุนไพรนะคะ ถ้าเราทานเข้าไปแล้วมันก็ชะลอวัยไม่ให้เราแก่แก่อยู่แต่ว่าชะลอ เอ่อ มาเปิดหน้าบ้านรอพี่น้อง ที่พี่น้องจะแวะมาให้กำลังใจกันอยู่โทรศัพท์เขามากก็เลยอันนั้นนะคะพี่น้องคะก็เลยรับโทรศัพท์อยู่ นะคะ พี่น้องโทรเขามาถามก็ หลังจากที่เรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็มาทักทายกันนักมากเลยค่ะแล้วก็มาสร้างพลังบวกให้แม่ครูค่ะนะคะ ที่ได้เจอกันได้เห็นกัน ก็จะ บรรเทาอาการปวด ศีรษะนะคะปวดหัวบ้านเฮ้านะคะพี่น้องถึงแม้ไม่มีตาขึ้นมาไม่มีโปรไฟล์ให้เห็นก็ไม่เป็นไรแม่ครูก็ทำต่อไปนะคะ เรามาเดินทางแล้วครูมณีนินเกตศรีค่ะพี่น้องคะ รอพี่น้องที่จะเข้ามาทักทายอยู่ค่ะพี่น้องทุบๆใส่อ่อมใส่ หรือเราทุบๆเสร็จแล้วเราก็ไปต้มหรือเราหั่นหั่นเสร็จแล้วเราเข้าจะจะเข้ามาทักทายครูก็ แนะนำให้รู้จักสมุนไพรตัวต่อไปเลยค่ะตัวมะเร็งด้วยนะคะใบพลูคาว พี่น้องคงจะนึกออกเนาะค่ะเป็นคล้ายๆกับใบผักอีเลิศไหมค่ะร้อนก็ ก็ดีค่ะแต่ว่าเราก็ทาน เอาไปปรุงอาหารผ่านความร้อนก็ไม่เป็นไรค่ะที่มอขอมา ตอนนี้ก็ไปทำงานอยู่ชลบุรีค่ะ พี่น้องคะคันโอ้ สวัสดีค่ะสุรดาลงแล้วเหรอค่ะ ค่ะ แม่ครูก็ ยอดเวลายอดนาทีของแม่ครูน้อยก็เลยมาขึ้น มาขึ้นเพิ่มเวลาเพิ่มนาทีค่ะสวัสสวัสดีค่ะน้องสุรัตดา ถ้าเราอยากทานแบบรสชาติอร่อยสักหน่อยเราก็เติมเติมน้ำเชื่อมเข้าไปหลังจากที่เรานะคะถ้าเราไม่ไลฟ์สดทุกวันเวลาก็จะลดนะคะ แม่ครูก็อยากไปกับพี่น้องเป็นเพื่อนพี่น้องให้เป็นกำลังใจให้แม่ครูก็ดีแล้วค่ะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ นะคะ ขับลมด้วยนะคะ นะคะมันก็ช่วย ในอาการวินเวียนของเราจะได้หายไปนะคะ อันนี้ก็คือมะนาวนะมาจากหลายอำเภอนะคะ มาทำให้เรารู้จักกัน แต่ก่อนไม่รู้จักกัน ตะไคร้ที่เราเวลาเราทำอ่อมเราก็เอาตะไคร้ใส่เนาะค่ะพี่น้องคะ ขิงกระชายเขาบอกว่ากระชายเนาะค่ะเวลาเราทำ ขนมจีนแล้วก็เอา นี่แหละค่ะเอาหัวกระชายนั่นแหละไปทุบมะนาวนะคะสมุนไพรใกล้ตัวเรา ค่ะพี่น้องคะ นะคะ เราได้ค่ะพี่น้องคะอำเภอนากลางนะคะครูมณีนินค่ะ ครูมณีนินเกตศรีค่ะ ห้องไลฟ์สดแต่ละวันค่ะพี่น้องคะเราไม่ได้อยู่คนเดียวเรามีเพื่อนคุย มีเพื่อนเข้ามาทักทายก็ดีใจแล้วนะคะ ไปต่อนะคะพี่น้องคะ ใบพลูคราวนะคะพี่น้องนะคะกินกับลาบ คุณกองเหรียญค่ะ อันนี้ก็ไลฟ์สดจากหนองบัวลำพูค่ะตัวเรานะคะสมุนไพรนะคะ เรามาแนะนำเอ่อบางคนก็ยังไม่รู้เนาะค่ะ ตักกินกับลาบก็อร่อยนะคะกินกับซุปหน่อไม้ก็อร่อยนะคะเรามากินแล้วมันก็เป็นสมุนไพร เช้าวันนี้ก็อากาศเย็นสบาย ไม่หนาวจนเกินไปนะคะ ไปอยู่บ้านชลบุรีนะคะก็แวะไปเลี้ยงหลานด้วย ลูกสาวเพื่อนก็เป็นหมอฟัน นะคะ จบทันตาเจอกันใหม่เวลาเที่ยงตรงอีกนะคะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ ได้หอมหัวใหญ่แล้วบำรุง หัวใจเสร็จแล้วเราก็มารู้จักมะนาวค่ะมะนาวน้ำมะนาว ดีมากๆเลยนะคะพี่น้องค่ะ ดูย้อนหลังให้กันเด้อพี่น้องคุณยายเหลือง มากเลยค่ะ แล้วก็มาสร้างพลังบวกให้แม่ครูค่ะนะคะ ที่ได้เจอกันได้เห็นกันอยู่ใกล้กับน้องสุดารัตน์สุรัตดาตัวนี้ นะคะ น้องสุรัตดาก็ไปอยู่ชลบุรี สวัสดีค่ะคุณเอื้อชูการสวัสดีค่ะ เอื้อชูการศรีจันทร์ นะคะ พี่น้องก็เข้ามาทักทายให้กำลังใจ กันอยู่ค่ะน้องสุรดาแก่สามหัวนะคะทุบให้แตกแล้วก็ห่อผ้าขาวบางนะคะแช่ลงไปใน น้ำผึ้ง แล้ว ขณะที่ยังรอพี่น้องอยู่ครูก็จะขอแนะนำสมุนไพร อีกหนึ่งตัวนะพูดเลยค่ะกดไมค์พูดเลยค่ะคุณยายเหลือง เห็นไหมคะลูกศร นะคะ ครึ่งลิตรนะคะ